เต๋า ทีวีพูลแฉแซบพระเอกดังมากเคาะห้องช่างแต่งหน้ามาพร้อมอักษรย่อ มีเรื่องให้ขาเมาส์ขาเผือกครับได้จับตากันแทบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวสำหรับนักข่าวสายบันเทิงชื่อดังครับอย่างเต๋า ทีวีพูลที่ช่วงนี้ครับมักปล่อยข่าวเมาส์ในวงในออกมาแบบรัวๆอย่างล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาปล่อยข่าวเมาส์พระเอกวิกน้อยสีดังมากคนหนึ่ง ทางนี้ครับเต๋า ทีวีพูลได้โพสต์ภาพข้อความลง IG พร้อมกับระบุว่าใครเอ่ยพระเอกวิกน้อยสีดังมากเกิดอารมณ์ยามดึกเดินเข้าห้องช่างแต่งหน้าอักษรย่อมีทอทหารพร้อมกับแคปชั่นว่ากินทุกวันกินกันจนเบื่อก่อนหน้านี้เต๋า ทีวีพูลนะครับก็เพิ่งปล่อยข่าวเรื่องดาราหนุ่มรูปงามกินงูกระเทยพร้อมปล่อยอักษรย่อมีสระอา และยังเมานักร้องค่ายใหญ่ที่ร้องเพลงไม่รุ่ง เลยมุ่งไปเป็นพ่อค้าขายจุดๆที่มาเก๊า ซึ่งก็ทำเอาข่าวเมาขาเผือกนะครับขุด skill นักสืบเดากันหนักมากเลยงานนี้ครับส่วนเรื่องนี้ครับเต๋า ทีวีพูลทิ้งอักษรย่อดาราปริศนาพระเอกวิกน้อยสีเอาไว้ใครที่มีโจทย์ในใจคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ